สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Pocket Watch นะครับ หรือว่านาฬิกาพกนะครับ ในแบรนด์ Tissot นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิส เปลี่ยนถ่าน แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยนะครับ แต่ว่านาฬิกาพกนั้นจะไม่ค่อยมีที่ไหนรับติดฟิล์มนะครับ เพราะว่าขนาดนั้นต่างจากนาฬิกาข้อมือทั่วไปนะครับ แต่นาฬิกาพกนั้นเป็นต้นกำเนิดของนาฬิกาข้อมือนะครับ เราจึงได้ทำการส่งไปขึ้นแบบ 3D Template นะครับ แล้วก็ติดฟิล์ม กลับมานะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการติดฟิล์มกันรอย หรือว่างานเซอร์วิสนาฬิกาจากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com